สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการฟานป้ายยานะครับ วันนี้ผมจะพาคุณมาดูทีวีนะครับที่สายเกมเมอร์จะ happy มากนะครับ สายดูหนังก็จะ happy เหมือนกันครับ เป็นทีวีที่ในสายตาผมคือทีวีดูหนังที่ดีที่สุด และเล่นเกมดีที่สุดด้วยซ้ำนะครับ นี่คือทีวี LG OLED 4K Smart TV รุ่น OLED 48C1 นะครับ
You know me better than I know myself. I don't wanna live in a world without you. World without you. Driving me crazy just.
เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปฟังสเปคกันนะครับ ว่าทีวีรุ่นนี้ระบบมีอะไรบ้างและดียังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกับผม แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังเลยว่าทีวีรุ่นนี้ทำไมคุณถึงอยากจะได้มันนะครับ อย่างแรกเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง Picture Quality นะครับทีวีรุ่นนี้มี Self Lighting OLED สร้างความดำสนิทสีสันสมจริง มีระบบ Eye Comfort Display จอถนอมสายตารับชมได้สบายตา ชิปประมวลผล Alpha 9 Gen 4 AI Processor ชิปประมวลผลอัจฉริยะที่ยกระดับภาพ 4K Real 4K ความละเอียดภาพคมชัดระดับ 4K ส่วนสายเกมเมอร์น่าจะ happy กับระบบ G-Sync และ AMD FreeSync Premium เล่นเกมได้อย่างต่อเนื่องและราบรื่น Refresh Rate 120 Hz แสดงภาพ 120 ภาพต่อวินาที ระบบ Smart TV LG ThinQ AI and WebOS Smart TV ที่ใช้งานง่าย รองรับการใช้งานด้วยเสียง Apple AirPlay 2 แชร์คอนเทนต์จาก iOS สู่จอทีวี ระบบเสียงพลังเสียง 40 วัตต์ พร้อมระบบเสียง 2.2 Channel AI Sound Pro ยกระดับเสียงสู่ระดับ 5.1.2 อย่างอัจฉริยะ และที่สำคัญรองรับระบบ Dolby Atmos จำลองเสียงเป็นมิติขึ้นไปด้านบน สร้างประสบการณ์แบบโรงหนังภาพยนตร์ กลับมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ไปฟังสเปคมาเนี่ยผมเชื่อเลยว่าท่านผู้ชมคงจะ happy มากๆ สเปคเยอะมากนะครับทีวีรุ่นนี้ แต่อย่างแรกนะครับ ผมจะมาอธิบายว่าสิ่งที่ท่านผู้ชมได้ฟังไปเมื่อกี้นะครับมันดียังไงและใช้งานจริงเป็นยังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เรามาพูดถึงพวกคอดูหนังก่อนดีกว่านะครับ ถ้าใครชอบดูหนังเนี่ยแล้วเราต้องการหนังที่ได้อรรถรสเต็มที่นะครับ ผมแนะนำจริงๆนะครับรุ่นนี้ เพราะว่าตอนที่เราดูหนังเนี่ยปกติแล้วเนี่ยคนจะชอบดูหนังในห้องมืดๆถ้าสมมติคุณดูหนังในห้องมืดๆเนี่ยแล้วทีวีที่ไม่ได้เป็น OLED แบบรุ่นนี้เนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นเลยว่าพอซีนที่มืดๆ background หรือว่าจุดมืดๆเนี่ยมันจะไม่ดำสนิท มันจะกลายเป็นสีเทาเข้มนะครับถ้าสมมุติคุณดูไปเนี่ยคุณจะรู้สึกได้เลยว่ามันไม่ดำแท้ๆมันเป็นคุณดูจากจอทีวีนะครับแต่พอคุณดูผ่าน OLED รุ่นนี้ คุณจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันคือมืดแท้ๆมืดจริงๆนะครับเพราะว่าส่วนมากแล้วเนี่ยทีวีเนี่ยเขาจะมีตัวฉายแสงจากข้างหลังนะครับแต่ทีวี OLED เนี่ยไม่มีทีวี OLED เนี่ยทุกพิกเซลเนี่ยปิดเปิดได้ ถ้าผู้ชมลองนึกภาพดูตอนนี้เป็นสีดำเนี่ยก็คือพิกเซลตรงเนี้ยปิดไป และตรงนี้มีแสงสว่างก็พิกเซลตัวนี้คือเปิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกพิกเซลนะครับมีเป็นล้านล้านเม็ดเนี่ยปิดเปิดได้เป็นจุดต่อจุดเลยนะครับ compare กับทีวีที่ไม่ใช่ OLED เนี่ยที่เขาจะมีเหมือนตัวฉายแสงจากข้างหลังไปนะครับถึงแม้จะมีเยอะแค่ไหนก็จะไม่ดีเท่ากับพิกเซลแต่ละจุดที่ปิดเปิดได้นะครับสิ่งสำคัญคือมันจะทำให้ความมืดเนี่ยดำคือดำสนิทนะครับนี่ยังไม่ได้ดำสนิทนะแต่ที่คือดำดำบางจุดที่ดำมืดๆนี่คือดำสนิทจริงๆนะครับอีกอย่างหนึ่งคือเพนกวินตัวนี้นะครับคุณจะเห็นได้เลยว่าดำกับขาวเมื่อกี้นะครับมันจะติดกันได้โดยที่ contrast เนี่ยแทบจะเป็นแบบเกือบจะ infinity เลยนะครับไม่ต้องมานั่งพูดถึงระบบ contrast มันห่างกันเยอะแค่ไหนเพราะว่าพิกเซลที่ติดกันเนี่ยคุณมีอันหนึ่งที่มืดดำสนิทได้อีกอันหนึ่งสว่างมากๆได้นะครับอยู่ด้วยกันได้นะครับโดยที่คุณจะไม่เห็นการ blooming หรือว่าแสงที่เล็ดลอดออกมานะครับนั่นคือสิ่งสำคัญมากพอท่านผู้ชมดูหนังเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นได้ชัดเลยว่าพอซีนที่มืดๆตรงไหนมืดก็จะมืดแท้นะครับแล้วก็ตรงไหนสว่างก็จะสว่างส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบระบบสีและแสงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมเป็นคนที่ชอบภาพให้ที่คมชัดมากๆนะครับและ LG รุ่นนี้ทำให้ภาพที่คุณเห็นเนี่ยมันคมชัดจริงๆและสีมันสดมากๆนะครับพอคุณดูหนังเนี่ยคุณจะเห็นได้ชัดเลยว่าทุกที่ทุกจุดเนี่ยมันจะมีความละเอียดที่สุดยอด ส่วนสายเกมเมอร์นะครับผมเชื่อเลยว่า happy กับสเปคทีวีรุ่นนี้แน่ผมจะมาอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังว่าถ้าคุณเป็นสายเกมเมอร์เนี่ยคุณจะต้องมอง 2 อย่างนี้นะครับอย่างแรกคือ response time นะครับหรือ motion response ก็คือการขยับของภาพนะครับสมมุติคุณกำลังดูฟุตบอลอยู่นะครับคุณลองนึกภาพตามผมแล้วลูกบอลขยับ ลูกบอลน่ะ บางทีจะขยับแบบมีการกระตุกแบบนี้นะครับแต่ทีวีรุ่นนี้เขาเรียกกันว่า near instant response time เลยก็คือภาพขยับนี่แทบจะแบบทันตาเห็นเลยนะครับความไหลลื่นของลูกบอลที่ขยับมันจะไหลลื่นมากดูเป็นธรรมชาตินะครับส่วนถ้าคุณเล่นเกมเนี่ยภาพที่ตัวละครคุณขยับหรืออะไรที่ขยับเร็วๆเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า ghosting ghosting ก็คือถ้าตัวละครขยับไปมันจะมีตัวเหมือนเป็นเงาตามนิดนึงเป็นภาพเดิมนะครับที่ขยับเร็วมากเนี่ยพอภาพเดิมขยับเนี่ยยังจะมีภาพที่หลงเหลืออยู่ตามมามันก็ทำให้เห็นเหมือนว่ามี ghosting มีอะไรตามอยู่นะครับทีวี LG OLED รุ่นนี้ไม่มีนะครับน้อยมากนะครับ response time คือดีมากๆนะครับเขาเรียกกันเลยว่า near instant ก็คือแบบแทบจะแบบทันใจอะแทบจะ พอดีกันเลยอะคือธรรมชาติมากนะครับอย่างที่ 2 คือ input lag อันนี้สำคัญมาก input lag คือการที่คุณกดปุ่ม แล้วตัวละครคุณในเกมเนี่ยทำตามที่คุณกดนะครับสมมุติผมกดปุ่ม A แล้วตัวละครรอแป๊บหนึ่งแล้วค่อยยิงเนี่ยแสดง input lag เยอะนะครับระยะเวลานะครับความห่างของระยะเวลาที่คุณกดปุ่มแล้วตัวละครคุณตอบสนองเนี่ยมันคือ input lag นะครับทีวีรุ่นนี้กดปุ๊บยิงปุ๊บนี่คือแบบดีกว่าจอคอมบางจออีกด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูแล้วผมจะโชว์ให้ท่านผู้ชมเห็นว่าถ้าคุณเล่นเกม แล้วคุณต้องการที่จะเอาชนะในเกมคุณ แล้วคุณต้องการที่จะได้อุปกรณ์ที่ช่วยให้คุณได้เปรียบเยอะที่สุด ผมแนะนำทีวีรุ่นนี้เลยครับ เรามาพูดถึงระบบ HDR บ้างครับ ระบบ HDR ของทีวีรุ่นนี้นะครับ รองรับ HDR 10 Pro นะครับ แล้วก็ Dolby Vision HDR 10 Pro นี่ก็ถือว่าดีมาก ๆ แล้วนะครับ แต่ว่าทีวีน้อยรุ่นนะครับที่จะรองรับ Dolby Vision Dolby Vision คืออะไรใช่ไหมครับ คือการปรุงแต่ง HDR ของทางบริษัท Dolby นะครับ ซึ่งบริษัท Dolby เนี่ยจะเอาภาพ HDR นะครับ แล้วก็มาปรุงแต่งมาปรับให้เข้ากับสไตล์และความเชื่อของทางบริษัทเขาว่าแบบนี้จะทำให้ท่านผู้ชมชมหนังได้อรรถรสเต็มที่นะครับท่านผู้ชม happy แน่นอนนะครับ เพราะว่าบางซอฟต์แวร์หรือว่าบาง streaming media นะครับ บางอันเขาจะไม่ support Dolby Vision แต่ Netflix support นะ Netflix support Dolby Vision เพราะฉะนั้นพอท่านผู้ชมดูทีวีที่ไม่มี Dolby Vision เนี่ยท่านผู้ชมก็จะเห็นเขาขึ้นมาว่า HDR เฉยๆนะครับ แต่พอเป็นทีวีที่รองรับ Dolby Vision เนี่ยท่านผู้ชมก็จะเห็นเลยว่ามันจะขึ้นมาเป็น Dolby Vision ส่วนระบบเสียงนะครับ โอ้โห ทีวีรุ่นนี้ดีมาก ๆ นะครับ ระบบเสียง Dolby Atmos เนี่ยสุดยอดนะครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมลองนึกภาพ ท่านผู้ชมเคยได้ยินระบบ 5.1 หรือ 7.1 7.2.1 พวกนี้ใช่ไหมครับ สมมุติ 5.1 นะครับ จะมีระบบอยู่ center ก็คือเสียงกลางนะครับ แล้วก็จะมีระบบซ้ายขวาหน้า ซ้ายขวาหลัง แล้วก็ซับวูเฟอร์เป็นจุดหนึ่งนะครับ นั่นคือ surround sound แต่มันคือ surround แค่เป็นระดับเดียว Dolby Atmos เนี่ยทำให้ท่านผู้ชมรู้สึกว่าเสียงมันมาจากข้างบนก็ได้ ชิ่งพื้นก็ได้นะครับ มันก็เลยทำให้ตอนคุณดูหนังเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ในสิ่งแวดล้อมนั้นจริงๆนะครับ ถ้ามีคนอยู่บนเรือไททานิกแล้วตะโกนลงมาหา กล้องที่อยู่ข้างล่าง คุณก็จะได้ยินเสียงมาจากข้างบน แทนที่คุณจะได้ยินเสียงมาจากข้างหน้าเฉยๆนะครับ หรือว่าถ้าสมมุติมีนกบินผ่านนะครับ นกก็จะบินแบบปุ๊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 บคุณก็จะรู้สึกเลยว่านกบินอยู่ข้างบนไม่ใช่บินอยู่ในระดับเดียวกับคุณนะครับ Dolby Atmos ทำให้คุณรู้สึกเสียงได้จากด้านล่างและด้านบน เป็นนวัตกรรมที่สุดยอดมากอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมคงคิดว่า โอ้โหเนี่ยผมจะสนใจทำไมว่าทีวีรุ่นนี้รองรับ Dolby Atmos หรือเปล่าหรือไม่นั้นเพราะว่าผมไม่มีระบบเสียงไม่เป็นไรครับ ทีวีรุ่นนี้ทำให้เสียงออกมาได้ประมาณหนึ่งระดับ Dolby Atmos นะครับ ส่วนถ้าสมมติคุณมี Soundbar ของ LG ที่รองรับ Dolby Atmos คุณก็จะได้ยินเสียงแบบสุดๆเลยนะครับ เพราะว่าผมใช้อยู่นะครับ Soundbar ของ LG ที่รองรับ Atmos นะครับ โอ้โห นี่คือแบบจริงๆ นกบินผ่านเนี่ยได้ยินจากข้างบนปั๊บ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 เลยนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปเล่นเกมกับผมนะครับ ผมจะใช้เครื่อง Xbox One นะครับ X นะครับที่รองรับ 4K นะครับมา ก่อนที่เราจะไปเล่นเกม ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูระบบที่หลายคนอาจจะมองข้ามนะครับ แต่ผมไม่มองข้าม ผมชอบมากนะครับ คือรีโมทของ LG นะครับ คุณลองนึกภาพดูคุณจะเข้าเว็บเบราว์เซอร์หรือคุณจะ search หาอะไรใน Netflix หรือ YouTube เนี่ยกว่าคุณจะกดได้ทีหนึ่งคุณจะต้องเขียนแบบนี้ผมจะเขียนชื่อตัวเองเนี่ย ก็จะเขียนได้ทีหนึ่งใช่ไหมครับเนี่ย เลื่อนกลับมา พอกดอะไรภาพไปทีนึงอ้าว ต้องแบบก็จะไปเนี่ย เปลี่ยนยากมากนะครับ มันจะเหนื่อย มันจะแบบรำคาญ เราไม่ค่อยอยากจะ search อะไรใช่ไหมครับ Remote Magic Remote ของ LG เนี่ยดีมากนะครับ คุณแค่สะบัดแบบนี้นะครับ คุณจะมีเมาส์ไร้สายขึ้นมาทันทีนะครับทำให้คุณเลือกง่ายมากนะครับเนี่ย ลบแล้วคุณเขียนนะครับ สบายมากเนี่ยอันนี้สิ่งที่ผม happy ที่สุดจริงๆนะ หลายคนชอบมองข้ามแต่ผมบอกคุณเลยว่าทำให้คุณดูหนังทำอย่างอื่น surf นู่น surf นี่ได้มีอรรถรสจริงๆนะครับเนี่ย ปิดทองหลังพระมาก นอกจากว่ารีโมทเนี่ยนะครับจะเป็น Magic Remote ที่ใช้เป็นเหมือนเมาส์ไร้สายอย่างนี้ได้แล้วนะครับ ยังใช้ การสั่งการด้วยเสียงได้ด้วยนะครับ ก็คือแค่กดปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็พูดไปนะครับอย่างนี้ Open YouTube
Going to YouTube now.
นี่นะครับเราก็เข้ามาที่ YouTube นะครับ เราลองปิดดูดิ Turn off the TV
Okay, I'll turn off the TV.
โอเคนะ ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ผลอยู่เพราะว่าปิดทีวีได้ด้วยนะครับ ลองอย่างอื่นบ้าง What time is it?
Current time is the 13th of December 2023, 7:46 p.m.
เฮ้ย มันบอกเวลาได้ ไฮโซอยู่ คือมันไม่ได้แค่สั่งการอย่างเดียว คือคล้ายๆเป็นแบบ smart home เหมือนพวกแบบ Siri เหมือน Google Home เหมือนอะไรพวกนี้ใช่ไหม I'm hungry.
It's not healthy to skip meals. Make sure to get something to eat.
มีการบอกว่ามันสุขภาพไม่ดีนะ ถ้าสมมติกินไม่ตรงเวลา อย่าลืมหาอะไรกินด้วยนะ เจ๋งดีนะเราไป YouTube ต่อดีกว่านะครับ เปิด YouTube
To YouTube now.
คือจริงๆเราเซตเป็นภาษาไทยได้นะครับ แต่ผมคือเซตเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่คือเราใช้เป็นภาษาไทยได้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับทีวีรุ่นนี้นะครับมีระบบ Game Optimizer นะครับ ก่อนอื่นเราจะมาตั้งค่าก่อนนะครับ เราก็มาที่ Setting นะครับ เข้ามาที่ Game Optimizer นะครับ Game Optimizer ก็จะโชว์คุณว่าตอนนี้ FPS ที่เล่นอยู่คือ 60 FPS Black Stabilizer ก็คือสร้างความมืดนะครับที่จะไม่มืดเกินไปทำให้คุณเห็นภาพเกมได้คมชัดนะครับ แล้วก็ latency low latency เนี่ยนะครับคือ on อยู่ก็คือทำให้ความหน่วง input lag และภาพที่ขยับไหลลื่นมากๆนะครับ แล้วก็ VRR คือ variable refresh rate นะครับ เกมที่ผมเล่นไม่ได้มีระบบ VRR เพราะฉะนั้นมันก็เลยอยู่ที่ off นะครับ ตอนนี้ผมก็จะกด Game Optimizer ตรงนี้นะครับ ผมจะเลือกสไตล์เกมที่ผมเล่นนะครับ อันนี้ก็คือ FPS ส่วน เราจะใช้ OLED Motion Pro ก็ได้นะครับ OLED Motion Pro เนี่ยจะทำให้ภาพเนี่ยไหลลื่นมากๆ ในเกมที่รวดเร็วนะครับ นี่ผมก็จะปรับเป็นสัก medium ละกันนะครับ Reduce Blue Light คือระบบถนอมสายตานะครับ ส่วนมากเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นจอทีวีจอคอมพิวเตอร์เนี่ยจะหลั่งแสงออกมาที่จะเป็นแสงสีฟ้าที่ตาเราจะมองไม่เห็นแต่ทำให้ตาเราปวดมาก และทำให้ตาล้าและก็ไม่ดีต่อสายตานะครับ ผมจะปรับเป็น level 2 เลย คุณจะเห็นภาพมันจะสีเหลืองลงมานิดนึงใช่ไหมครับนั่นแหละระบบ blue light นะ ถ้าเราปิดไปก็จะเห็น blue light เยอะหน่อย แต่ผมจะเอาไว้สัก level 1แล้วกัน ผมว่าถนอมสายตาด้วย แล้วก็ภาพก็ยังไม่ได้เป็นสีเหลืองมากนะครับ ผมเปิดระบบ VRR นะครับกับ G-Sync ไว้นะครับสำคัญยังไงใช่ไหมครับ FPS ที่การ์ดจอหรือว่าเครื่องคอนโซลของคุณเนี่ยประมวลภาพออกมาเนี่ยจะไม่ตรงกับภาพ refresh rate ของทีวีอาจจะเห็นภาพมีการขาดบ้างหรือว่าภาพที่ด้านล่างกับด้านบนเนี่ยไม่ตรงกัน เขาก็เลยคิดค้นระบบ FreeSync และ G-Sync เนี่ยที่มาแก้ปัญหานี้ทำให้ภาพเนี่ยคมชัดไหลลื่น แล้วก็ไม่มีการฉีกขาดนะครับ สุดยอดมากนะครับ ตอนนี้เราเรียบร้อยกับระบบ Game Optimizer แล้วเรามาเล่นเกมกันดีกว่า ผมอยากให้ท่านผู้ชมเห็นแบบภาพที่ขยับเนี่ย คือผมเข้าใจนะครับว่า พอเห็นเนี่ยก็จะคือเห็นผ่านกล้องผมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะต้องไปดูตัวจริงนะครับ ที่ร้านขายทีวีหรืออะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่ผมเห็นนี่คือภาพตัวนักเตะกับภาพลูกฟุตบอลเนี่ยขยับไหลลื่นแบบไม่มีกระตุกไม่มีภาพที่แบบ ไม่คมชัดเลยอ่ะมันขยับแบบไหลลื่นจริงๆเนี่ย มันดู smooth มากดูเหมือนชีวิตจริงอะครับ สังเกตลูกบอลเอานะครับ ตรงไหนเนี่ยได้เลยนะครับ ผมจะโชว์ให้ง่ายๆ ดูจากเมนูแล้วกันนะครับ ผมจะขยับไปซ้ายนะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาเร็วทันใจเลยเนี่ย สิ่งที่สำคัญนะครับทีวีรุ่นนี้รองรับระบบ HDMI 2.1 นะครับ ระบบ HDMI 2.1 เนี่ยเป็นระบบใหม่นะครับของ HDMI ที่ support PlayStation 5 และก็ Xbox Series X นะครับ เครื่องเกมและการ์ดจอใหม่ๆ HDMI 2.1 เนี่ยทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยเล่นเกมในความละเอียด 4K 120 Hz ได้ ถ้าท่านผู้ชมมีเครื่องคอนโซลใหม่ๆ แล้วมีการ์ดจอใหม่ๆ แล้วต้องการดึงศักยภาพของเครื่องเกมและการ์ดจอมาได้เต็มที่นะครับ ทีวีรุ่นนี้ช่วยคุณได้เพราะว่ามี HDMI 2.1 มี HDMI 2.1 ถึง 4 พอร์ตเลยนะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับ ส่วนมากเราจะเห็นทีวีบางทีมีแค่ 1 พอร์ต มีแค่ 2 พอร์ต แต่อันนี้มีถึง 4 พอร์ตเลย ซึ่งเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูระบบ Smart TV ของทีวีรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีแอปให้ท่านผู้ชมเลือกหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่น Netflix นะครับ HBO Go Amazon Prime Apple TV นะครับ มี YouTube นะครับ LG on TV มีให้ท่านผู้ชมเลือกหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ การอัปเดตนะครับจากที่ผมเคยใช้มาเนี่ยเขาอัปเดตยาวนะครับ คือถึงแม้จะเป็นรุ่นใหม่ออกมาแล้วเนี่ยรุ่นเก่าๆเขาก็ยังอัปเดตอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูหนังนะครับ แล้วผมจะอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังว่าทำไมท่านผู้ชมควรจะเลือก OLED เป็นทีวีเครื่องต่อไปของคุณนะครับ คุณสมบัติของ OLED นะที่ท่านผู้ชมเห็นได้ชัดนะครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกผมเลือกภาพ มุมภาพที่มันมืดๆอย่างเงี้ยมืดๆนี่คือแทบจะปิดนี่คือเหมือนปิดทีวีเลยนะครับสีดำปิดเหมือนปิดทีวีเลย compare กับถ้าไม่ใช่ OLED เนี่ยคุณจะเห็นเป็นเทาๆนะครับแต่ว่าบางช่วงที่มันไม่มืดสุดๆเนี่ยคุณจะเห็น detail ได้นะครับ นี่คือ ความละเอียดและความสุดยอดของ OLED นะครับแล้วก็ความมืดเนี่ยพอเป็นระบบ HDR 10 Pro หรือ HDR 10 Pro แล้วก็ Dolby Vision เนี่ยคุณจะเห็นได้ชัดเลยว่า detail ในความมืดเนี่ยตรงเนี้ยตรงโซฟาเนี่ยข้างหลังเนี่ยมันมืดแต่ตรงเนี้ยก็มืดเหมือนกันแต่คุณยังเห็น detail ได้นะครับหรือว่าตรงตัวตรงเสื้อเขาเนี่ยมันไม่ได้เป็นมืดอย่างเดียวถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะเป็นดำอย่างเดียวนะครับอันนี้คุณจะเห็นได้ว่ามี detail เยอะมากนี่คืออรรถรสที่คุณจะได้รับจากการดูหนังนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่านะครับว่าทีวีรุ่นนี้ตอบสนอง คอดูหนังเกมเมอร์มากแค่ไหนแล้วคนชอบดูกีฬามากแค่ไหนนะครับอ่ะอย่างแรกอย่างที่ผมบอกนะครับการดูหนังเนี่ย คุณต้องการภาพที่สมจริงนะครับอย่างที่ผู้กำกับหรือว่าคนทำหนังเขาต้องการให้คุณเห็นนะครับเพราะฉะนั้นระบบ HDR 10 Pro กับ Dolby Vision ช่วยคุณได้นะครับแล้วก็ความมืดและสว่างอย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมไปของ OLED เนี่ยจะทำให้หนังคุณเนี่ยมีอรรถรสมากขึ้นภาพสีคมชัดแล้วก็สวยงามนะครับมีระบบ HDMI 2.1 ถึง 4 พอร์ตเลยรองรับ 4K 120 Hz นะครับแล้วก็ระบบเสียง Dolby Atmos เหมือนกันนะครับ Be the Game Changer LG OLED TV เปิดมิติใหม่ของการเล่นเกมนะครับถ้าใครสนใจ LG OLED 4K Smart TV รุ่น OLED 48C1 นะครับก็ กดลิงก์ด้านล่างเข้าไปดูได้นะครับ รอบหน้าถ้าอยากให้ผมป้ายยาอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้นะครับแต่คราวหน้าผมจะมาแน่นอนนะครับว่าสิ่งที่ผมเลือกใช้เองเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่บ้าเทคโนโลยีมากแล้วก็ชอบลองหลายๆอย่างนะครับ อันไหนที่ผ่านความคิดของผมนะครับผมจะเอามาป้ายยาให้ท่านผู้ชมดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับลองไปกดลิงก์ด้านล่างได้นะครับถ้าสนใจทีวีรุ่นนี้นะครับ สวัสดีครับ